กิจสำคัญของทุกเหล่าทัพเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันนี้กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มต้นด้วยแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะคะติดตามการดำเนินงานและมอบนโยบายให้กับกำลังพลเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานของกองพลพัฒนาที่หนึ่งค่ายศรีสุริยวงศ์อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยประชุมมอบนโยบายพร้อมตรวจเยี่ยมโครงการต่างๆและติดตามผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนเยี่ยมชมการสาธิตเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัย โอกาสนี้ได้ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการฝึกทหารใหม่เน้นย้ำให้ดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ทุกนายดุจญาติสนิท จากนั้นได้มอบโอวาทให้กับกำลังพลของกองพลพัฒนาที่หนึ่งโดยเน้นย้ำให้มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประพฤติตนอยู่ในระเบียบวินัยปฏิบัติตนตามนโยบายของกองทัพบกให้เป็นที่พึ่งของประชาชนสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อมาแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมคณะได้ประชุมมอบนโยบายและเข้ารับฟังการบรรยายสรุปติดตามการปฏิบัติงานของมณฑลทหารบกที่สิบหกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการฝึกทหารใหม่เน้นย้ำทุกหน่วยฝึกทหารใหม่ต้องปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกอย่างเคร่งครัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า และ Bubble and Seal เพื่อดูแลทหารใหม่ทุกนายอย่างดีที่สุด โดยให้ครูฝึกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีรวมถึงแจ้งสิทธิกำลังพลที่น้องทหารใหม่พึงได้รับตลอดจนประชาสัมพันธ์การเข้าสู่การเป็นทหารอาชีพและเรื่องอาหารการกินที่มีคุณภาพมีปริมาณเพียงพออย่างเหมาะสม ก่อนที่จะเยี่ยมชมกิจกรรมโรงพยาบาลค่ายพานุรังสีและกองกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่สิบหกในภารกิจการช่วยเหลือประชาชนพร้อมให้โอวาทกับกำลังพลเน้นย้ำให้กำลังพลทุกนายมีความตั้งมั่นในการปฏิบัติงานในฐานะทหารของประชาชนและเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติให้กำลังพลของหน่วยช่วยกันสร้างความเชื่อมั่นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ส่วนผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องให้ดูแลเรื่องสิทธิสวัสดิการและงานที่เกี่ยวข้องกับกำลังพลให้มีความเหมาะสมและเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบก ต่อมาแม่ทัพภาคที่หนึ่งและคณะได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานและมอบนโยบายให้กับกำลังพลมณฑลทหารบกที่สิบห้าจังหวัดเพชรบุรีโดยได้รับฟังวิดีทัศน์การบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานพร้อมรับฟังปัญหาข้อขัดข้องต่างๆที่เกิดขึ้นและกล่าวให้คำชี้แนะแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์สูงสุดแก่กองทัพบก ก่อนที่จะรับชมการจัดแสดงนิทรรศการในโครงการตามพระราชดำริบริเวณเต็นท์นิทรรศการหน้าอาคารกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบห้าซึ่งมณฑลทหารบกที่สิบห้าเป็นผู้รับผิดชอบดูแลทั้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อาทิโครงการดูแลที่ดินและปลูกป่าในที่ดินของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านท่ากระทุ่มอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีและโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ กองทัพบกแสดงความเสียใจหลังสูญเสียสองนักบินจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ประสบอุบัติเหตุตกที่จังหวัดนครสวรรค์ยืนยันนะคะพร้อมให้การช่วยเหลือดูแลด้านพิธีศพและสิทธิต่างๆให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุด พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกเปิดเผยภายหลังเกิดเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ฝึกแบบ สี่แปดศูนย์ สังกัดโรงเรียนการบินทหารบกประสบอุบัติเหตุตกที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ โดยระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวอยู่ในระหว่างภารกิจทำการฝึกบินหมู่นอกที่ตั้งในหลักสูตรศิษย์การบินทหารบกชั้นประถมรุ่นที่ หกสิบหก ออกเดินทางจากจังหวัดลพบุรีปลายทางที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยระหว่างเตรียมลงจอดที่สนามบินเกษตรอากาศยานเสียการควบคุมจนเกิดอุบัติเหตุอากาศยานเสียหายและมีผู้เสียชีวิตสองนาย ได้แก่พันโทปานพงษ์บรรจงเปลี่ยนตำแหน่งครูการบินโรงเรียนการบินทหารบก และสิบโทชนากรเปี่ยมเจริญตำแหน่งศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่ หกสิบหก ทั้งนี้กองทัพบกได้ส่งคณะกรรมการสอบสวนและวิเคราะห์สาเหตุอากาศยานเกิดอุบัติเหตุระดับกองทัพบกลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์และรวบรวมข้อมูลดังกล่าวในที่เกิดเหตุแล้ว พร้อมกันนี้ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลที่เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านการบินที่ได้ทุ่มเทเสียสละและเสียชีวิตโดยฉับพลันในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งกองทัพบกจะดูแลจัดการด้านพิธีศพสิทธิกำลังพลและการอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุดพร้อมกับจะเร่งดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยเร็ว ทั้งนี้เฮลิคอปเตอร์ฝึกแบบ สี่แปดศูนย์ เป็นอากาศยานที่กองทัพบกใช้ในการเรียนการฝึกในหลักสูตรการบินและประจำการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ร่วมระดมกำลังกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยค้นหาและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่พลัดหลงป่าโดยใช้เวลานานกว่า สอง ชั่วโมงจึงสามารถที่จะพบตัวและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย กองร้อยทหารพรานที่ สามห้าศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า ได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนร่วมกับอุทยานแห่งชาติแม่เมยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สองและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมท่าสองยางเข้าค้นหาและให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่พลัดหลงป่าบริเวณดอยกระทิงอุทยานแห่งชาติแม่เมยตำบลแม่สองอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก หลังจากได้รับการประสานแจ้งตำแหน่งพิกัดที่ตั้งของนักท่องเที่ยวต่างชาติรายดังกล่าวจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่เมย กำลังพลได้เดินเท้าเข้าค้นหาตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีวันนี้จึงพบตัวนักท่องเที่ยวหญิงรายดังกล่าวซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนักท่องเที่ยวกลับออกมาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เมยในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีอย่างปลอดภัยค่ะ นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวนะคะคือนางสาวเปเปอร์เฮอร์มัตนักท่องเที่ยวสาวชาวอเมริกันอายุ ยี่สิบสี่ ปีมีอาชีพเป็นครูอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวยังสถานที่ต่างๆเพียงลำพังเป็นประจำ เมื่อมาถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่เมยได้เดินเท้าเข้าไปท่องเที่ยวทางเดินศึกษาสำรวจป่าธรรมชาติโดยไม่มีเจ้าหน้าที่นำทางและเกิดหลงป่าจำทิศทางออกไม่ได้ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและท้องฟ้าอันมืดมิดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะร่วมกันค้นหาและนำพาตัวออกมาได้อย่างปลอดภัย หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ สิบสี่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรและเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางลาดตระเวนค้นหาหนึ่งในเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรที่หายตัวไปในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาจนทีมค้นหาได้พบตัวเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเมื่อวานนี้ห่างจากจุดที่หายตัวไปราว สองจุดสองหนึ่ง กิโลเมตรด้วยอาการอ่อนเพลียและบาดเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้าทั้งสองข้าง จากนั้นหน่วยจึงนำตัวส่งสู่อ้อมกอดของญาติพี่น้องที่เฝ้ารอเพื่อกลับไปพักฟื้นต่อไป เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจยึดยาบ้าได้กว่า ห้าแสน เม็ด ที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมพลเรือตรีสมบัติจูถนอมผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงพร้อมด้วยนายชาทิพย์รุจนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมแถลงผลการตรวจยึดของกลางยาบ้าสองคดีโดยเป็นของกลางรวมกว่า ห้าแสน เม็ดภายหลังจากเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจพบยาบ้าจำนวน สามแสน เม็ดถูกซุกซ่อนอยู่ในป่าริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่บ้านนาถ่อนท่าตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนมจึงได้ตรวจยึดพร้อมกับนำของกลางส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ส่วนอีกรายเจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจยึดยาบ้าได้จำนวน สองแสนสี่หมื่นแปดพัน เม็ด โดยตรวจยึดได้ในพื้นที่บ้านคับพวงตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนมหลังคนร้ายนำยาบ้าดังกล่าวไปซุกซ่อนไว้บริเวณข้างวัดเวินพระเจ้าหน้าที่จึงนำของกลางทั้งหมดส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนที่จะขยายผลหาตัวผู้ร่วมขบวนการเพื่อมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คุณผู้ชมคะนโยบายสำคัญของรัฐบาลในมิติด้านความมั่นคงทางสังคมมีสามงานหลักๆนะคะงานหนึ่งก็คือการป้องกันและแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย งานจัดระเบียบสังคม แล้วก็งานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ ซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สอง ได้บูรณาการทุกส่วนราชการในการปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจขอบเขตอย่างเต็มความสามารถและจริงจัง สามารถสนองตอบนโยบายของรัฐบาลได้เป็นอย่างดี ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ติดตามจากรายงานพิเศษวันนี้นะคะ เสนอตอนการแก้ปัญหาบ่อนการพนัน
เจ้าหน้าที่กอรมน เดินทางเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงาน และให้กำลังใจหน่วยงานในพื้นที่ รวมทั้งการหารือถึงสถานการณ์แนวทางป้องกัน และเพื่อเตรียมการสนับสนุนกำลังพล ซึ่งจังหวัดชลบุรีถือเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนั้น เพื่อสร้างความเข้าใจกับสถานประกอบการ สถานบันเทิงและประชาชนในพื้นที่ รวมถึงเป็นหูเป็นตา แจ้งข้อมูลข่าวสารเบาะแส หากพบผู้กระทำความผิดในการมั่วสุมเล่นการพนัน หรือกระทำการผิดกฎหมาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในวงกว้าง
ในส่วนของจังหวัดชลบุรีเอง การแก้ไขปัญหาเรื่องการลักลอบเล่นการพนันนั้น เรามีความจำเป็นนะครับที่ต้องอาศัยความร่วมมือของพี่น้องประชาชน ทั้งส่วนราชการทั้งท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกภาคส่วนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของจังหวัดชลบุรีนั้น เราก็มีการจับกุมนะครับ แล้วก็มีการออกตรวจตรวจตาอยู่เป็นประจำก็ทำให้ในเรื่องของการลักลอบเล่นการพนันในเขตจังหวัดชลบุรีนั้น ตอนนี้แทบจะเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ
การเกี่ยวกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้ บ่อนการพนันถือเป็นอีกสาเหตุหนึ่งซึ่งแทบจะเป็นสาเหตุหลักเลยครับที่ทำให้การแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า มาก เกิดเกิดปัญหาจำนวนมากแต่ในจังหวัดชลบุรีเรายัง ไม่พบบ่อนการพนันขนาดใหญ่นะครับจึงไม่มีไม่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดที่เกิดจากบ่อนการพนันในพื้นที่ครับ
จากการแก้ปัญหาพบว่าสามารถควบคุมสถานการณ์จากกลุ่มเสี่ยงได้ ทั้งบ่อนการพนัน สถานประกอบการ สถานบันเทิง และแคมป์แรงงานต่างด้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นผลเนื่องจากการบูรณาการ การดำเนินงานของทุกภาคส่วน รวมถึงภาคประชาชน ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ด้วย การปฏิบัติภารกิจในการลาดตระเวนในพื้นที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมให้คำแนะนำมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดกับประชาชน และผู้ประกอบการงานด้านการรักษาความมั่นคงภายใน ได้มอบหมายให้รองผอรมนจังหวัด เป็นผู้ประสานงานหลัก ในการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะงานด้านการข่าวที่มีความสำคัญ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ อีกทั้งเพิ่มช่องทางการสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจกับสถานประกอบการ สถานบันเทิง และประชาชนในพื้นที่รวมถึงเป็นหูเป็นตาแจ้งข้อมูลข่าวสาร และเบาะแสบ่อนการพนันให้กับเจ้าหน้าที่อีกด้วย
กองพลทหารราบที่หกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบสามกรมทหารปืนใหญ่ที่หกนำอุปกรณ์กันหนาวไปมอบช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ยี่สิบสามกรมทหารปืนใหญ่ที่หกพร้อมด้วยผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาได้พบปะเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุผู้ยากไร้ในชุมชนและมอบสิ่งของยังชีพตลอดจนผ้าห่มกันหนาวตามโครงการมีแล้วแบ่งปันจำนวนสี่คนที่บ้านแหลมรวกบำรุงหมู่ที่ห้าตำบลธงชัยเหนืออำเภอปักธงชัยประกอบด้วยนางแต๋วเสนอดอนอายุหกสิบเก้าปีนางศรีนวลย่อมจะโปะอายุหกสิบหกปีนายแช่นยอมจะโปะอายุเจ็ดสิบสองปีนางพันแสงอรุณอายุแปดสิบสองปีซึ่งเป็นผู้สูงอายุผู้พิการที่ขาดแคลนและมีฐานะยากจนเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความหนาวและแสดงความห่วงใยต่อสุขภาพของประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้มีสุขภาพที่ดี ทั้งนี้ประชาชนต่างรู้สึกมีความสุขพร้อมทั้งขอบคุณกองทัพบกที่ได้แสดงความห่วงใยต่อสุขภาพของประชาชนค่ะ กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบหกส่งมอบจักรยานในโครงการอาร์มี่ไบค์จักรยานสานฝันปันสุขกองทัพบก กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบหกร่วมกับผู้นำหมู่บ้านและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมส่งมอบจักรยานสามล้อโยกพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคและกางเกงผ้าอ้อมสำหรับผู้สูงวัยให้กับนายสมัยมิ่งขวัญอายุห้าสิบห้าปีที่อาศัยที่บ้านเลขที่หกบ้านเชียงเครือหมู่ที่หกตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นบิดาของพลทหารสราวุธมิ่งขวัญทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่สองสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบหก ซึ่งมีบิดาป่วยเป็นผู้พิการขาอ่อนแรงทั้งสองข้างมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตต้องใช้จักรยานสามล้อโยกในการเดินทางไปมา โดยจักรยานคันเดิมที่ใช้มีสภาพเก่าและชำรุดหน่วยจึงได้เข้าดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมให้จักรยานมีสภาพพร้อมใช้งานตามโครงการจักรยานสานฝันปันสุขกองทัพบก ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะยังได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดเสนารักษ์ของหน่วยเข้าดำเนินการตรวจสุขภาพและให้คำแนะนำประชาชนบ้านใกล้เคียงในการดูแลตนเองในห้วงฤดูหนาวและให้ปลอดภัยห่างไกลจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งประชาชนต่างขอบคุณกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่มาดูแลประชาชน กองทัพบกนะคะยังคงน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องค่ะโดยยังคงเดินหน้าพัฒนาศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนและเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ล่าสุดกองพันทหารช่างที่ สี่ศูนย์หนึ่ง กองพลพัฒนาที่ สี่ ได้จัดทำสระเป็ดไข่พันกากรีแกมเบลตามศาสตร์พระราชาช่วยเหลือประชาเพื่อเพิ่มผลผลิตไข่เป็ดเป็นสวัสดิการราคาถูกให้กับครอบครัวกำลังพลและแจกจ่ายให้กับประชาชนยากไร้ที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรค่ายรัตนพลหนึ่งในศูนย์เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรต้นแบบเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนที่บริหารจัดการพื้นที่กิจกรรมองค์ความรู้ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และได้ดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีนำผลผลิตแจกจ่ายให้กับครอบครัวของกำลังพลครอบครัวและประชาชนรอบค่ายรวมทั้งขยายผลไปสู่โรงเรียนในท้องถิ่นที่ห่างไกลภายใต้ชื่อพระราชทานโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย และผักปลอดภัยไข่พันธุ์ดีจากโครงการทหารพันธุ์ดีและศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรค่ายรัตนพลกองพลพัฒนาที่สี่นำผลผลิตผักปลอดภัยไข่ไก่ให้บริการแก่ประชาชนแจกฟรีแก่ผู้ยากไร้รอบค่ายทหารตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ใช้พื้นที่ค่ายทหารสร้างเป็นแหล่งอาหารอย่างยั่งยืนช่วยเหลือชุมชน จากนโยบายผู้บัญชาการทหารบกให้ดูแลเอาใจใส่ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยเฉพาะครอบครัวกำลังพลชั้นผู้น้อยกองพลพัฒนาที่สี่จึงได้จัดสร้างตลาดยามเย็นหน้าค่ายรัตนพลเพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวของกำลังพลจำนวนเก้าร้านค้ามีผลตอบรับอย่างดีค่ะมีลูกค้ามาอุดหนุนทั้งลูกค้าในค่ายและนอกค่าย กองทัพบกนะคะเข้ารับซื้อลำไยช่วยเหลือเกษตรกรแก้ไขปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ พลตรีนพดลรอดกลางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ดำเนินการเข้ารับซื้อลำไยพันธุ์อีดอเกรด เอ จากเกษตรกรชาวสวนลำไยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่จำนวน สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลครอบครัวของกำลังพลและหน่วยฝึกทหารใหม่ไว้รับประทานภายในหน่วยถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนผลผลิตจากเกษตรกรชาวสวนลำไยและเป็นไปตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ในการร่วมแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ โดยพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สามสั่งการให้หน่วยทหารที่ขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามเข้าสนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรของประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรในช่วงฤดูกาลนี้และประสบกับปัญหาราคาตกต่ำอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับกองทัพภาคที่สองพันเอกฉัตรชัยมีชั้นช่วงรองเสนาธิการกองทัพภาคที่สองเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สองรับมอบลำไยจากเกษตรกรอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลผลิตลำไยตกต่ำและล้นตลาดเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ตะกร้ารวมน้ำหนัก ห้าพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัม โดยกลุ่มเกษตรกรนะคะขายในราคาตะกร้าละหนึ่งร้อยบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนแป ปดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ซึ่งลำไยที่ได้รับมอบก็จะถูกนำไปส่งต่อให้กับหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่สองเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลและประกอบเลี้ยงให้กับทหารในพื้นที่ต่อไป พิราบคาบข่าวนะคะวันนี้เสนอตอนกองทัพบกรับซื้อลำไยช่วยเหลือเกษตรกรไทยสู้ภัยโควิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะกองทัพบกของเรานั้นได้ช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถค่ะ
ใช่แล้วครับพี่ยีนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบทางการเกษตรนะครับพืชผลทางการเกษตรขายไม่ได้นะครับกองทัพบกก็จะให้ความช่วยเหลือโดยการไปรับซื้อเพื่อบรรเทาทุกข์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ต่อเนื่องมาถึงระลอกที่ สาม ส่งผลกระทบให้ผลผลิตทางการเกษตรที่กำลังทยอยออกสู่ตลาด ไม่สามารถส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้ อีกทั้งภาคธุรกิจและสถานบริการหลายแห่งลดจำนวนการสั่งซื้อสินค้าเกษตรลง ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรปีนี้ของประเทศไทย ประสบปัญหาล้นตลาด ราคาตกต่ำกองทัพบกจึงได้รับซื้อลำไยจากเกษตรกร เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรไทย ให้รอดพ้นภาวะวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้
กองทัพบกได้รับซื้อลำไยพันธุ์อีดอเกรด เอ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกลำไยที่ได้รับผลกระทบจากกรณีผลไม้ล้นตลาดและราคาตกต่ำรวมถึงการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศในการรับซื้อลำไยจากเกษตรกรชาวสวนที่ได้รับการประสานร้องขอซึ่งหน่วยทหารในพื้นที่ได้ร่วมกันสำรวจความต้องการรับซื้อและความพร้อมศักยภาพพื้นที่ของหน่วยในการจัดเป็นจุดจำหน่ายสินค้าเกษตรและกระจายผลผลิตทางการเกษตรครับ
พร้อมกันนี้กองทัพบกได้นำกำลังพลออกไปช่วยเหลือชาวสวนลำไยในพื้นที่ที่รับผิดชอบ โดยการลงพื้นที่ช่วยเก็บเกี่ยวและซื้อลำไยจากชาวสวนโดยตรง พร้อมทั้งได้ช่วยทำการคัดแยกลำไยเพื่อง่ายต่อการนำไปจำหน่ายในพื้นที่ต่อไปค่ะ และนำผลผลิตที่เก็บเกี่ยวนำไปแจกจ่ายให้กำลังพลในหน่วยได้รับประทาน เพื่อให้กำลังพลและครอบครัว รวมถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆ ได้มีโอกาสเข้าถึงผลผลิตทางการเกษตร และอาหารที่มีคุณภาพในราคาที่เป็นธรรมค่ะ
ท่านผู้ชมครับกองทัพบกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการช่วยเหลือเกษตรกรทั้งช่วยให้มีจุดจำหน่ายและกระจายผลผลิตทางการเกษตรเพื่อบรรเทาผลกระทบจากกรณีผลผลิตทางการเกษตรล้นตลาดและมีราคาตกต่ำจากสถานการณ์ต่างๆตลอดจนความร่วมมืออื่นๆกองทัพบกพร้อมเสมอในการให้การสนับสนุนรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ขับเคลื่อนต่อไปครับ
น้องอาร์ตคะผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด
ครับ
สิบเก้า นะคะเกษตรกรหลายๆท่านนะคะผลิตผลผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วไม่สามารถส่งทอดตลาดได้นะคะกองทัพบกของเราก็ยื่นมือเข้าไปสนับสนุนและอุดหนุนโดยการช่วยซื้อผลิตผลทางการเกษตรจากพี่น้องประชาชนค่ะ
พิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสหมดเวลาของรายการพิราบคาบข่าวแล้ววันนี้ผมและพี่ยีนต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กองทัพบกเชิญชวนทหารกองเกินสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษผ่านระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์โดยผู้ที่สนใจสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ อาร์ ซี เอ็ม หกห้า ดอท อาร์ ที เอ ดอท เอ็ม ไอ ดอท ที เอช และที่หน่วยทหารใกล้บ้านท่านในห้วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์หรือผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งยังไม่เคยผ่านการตรวจเลือกทหารเว้นผู้จบนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สามและทหารกองเกินที่มีอายุ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า ปีบริบูรณ์หรือผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ รับสมัครเฉพาะผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสามารถเลือกสมัครลงหน่วยที่เปิดรับไม่จำกัดจำนวนหน่วยในแต่ละมณฑลทหารบกทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนาทหารแต่เลือกได้เพียงคนละหนึ่งมณฑลทหารบกเท่านั้นและให้ไปคัดเลือกในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ มณฑลทหารบกที่ตนเองเลือกไว้ ซึ่งกำหนดการจะแจ้งไว้ในใบตอบรับการสมัครของแต่ละคนและส่งเข้ากองประจำการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปิดท้ายรายการวันนี้นะคะพาไปชมความพร้อมของสโมสรทหารบกวิภาวดีที่เปิดให้บริการรับเทศกาลท่องเที่ยวตามมาตรฐานชาที่สำคัญคือมีการปรับลดราคาลงด้วยค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เข้าถึงการใช้บริการมากยิ่งขึ้นลาด้วยภาพนี้ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรายการ วี อาร์ โซลเยอร์ สวัสดีค่ะ
เปิดแล้วนะคะสโมสรทหารบกวิภาวดี ให้บริการจัดงานงานเลี้ยงงานสัมมนาและพิธีการต่างๆ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กองทัพบกภาคภูมิใจ ในการให้บริการทหารและประชาชน แบบเรียบง่าย ได้มาตรฐาน บริการประทับใจในราคาที่เป็นกันเองค่ะ มัคควานรังสรรค์นามชื่อห้องจัดเลี้ยงที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งเกียรติยศและความสง่างาม เพื่อต้อนรับผู้มีเกียรติในทุกพิธีสำคัญค่ะ